รยากาศงานที่ผ่านมาสถิติมีผู้ชมงานของเราเนี่ยมากกว่า 70,000 ราย ยอดเงินสะพัดมากกว่า 2,000 กว่าล้าน ลูกค้าหลายๆรายเข้ามาเจรจาตลอดทั้งวันไม่ได้มีเวลานับเงินเลยว่าขายไปเท่าไหร่ ยอดจองเท่าไหร่ ทุกคนในงานเขาให้ความสนใจแล้วก็รอคอย ถือว่าเป็นงานแฟร์ที่ใหญ่ที่สุดเลยกับพื้นที่หมื่นตารางเมตร มีธุรกิจที่มามากกว่า 250 ถึง 300 บูธกิจการคึกคักมากสำหรับงาน Smart SME Expo ที่ผ่านมา สำหรับงาน Smart SME Expo ปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นปีที่สำคัญเพราะว่าครบรอบ 10 ปี เราได้รวบรวมธุรกิจน่าลงทุน 10 หมวดธุรกิจเลย ไม่ว่าจะเป็นหมวดธุรกิจแฟรนไชส์ประกอบไปด้วยเครื่องดื่มบริการอาหาร ธุรกิจ wellness ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ธุรกิจสุขภาพความงาม มีเรื่องของโรงงานรับผลิตการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็มีด้วย เรามีทำเลจากทั่วประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าโลตัสจากทั่วประเทศ 2,000 กว่าสาขา มีห้างเซ็นทรัลแล้วก็มีปั๊มน้ำมันที่เป็นพันธมิตรกับเราในงาน ตลาด community mall อื่นๆ อีกมากมาย กลับบ้านไปเรียกได้ว่าคุณได้ธุรกิจครบจบที่เดียวในงาน Smart SME Expo ครั้งนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่ากลุ่มเป้าหมายที่เหมาะกับในงาน เราแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆ 1 คือกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ ต้องบอกเลยว่าสนใจทำธุรกิจมากขึ้น ตอนนี้เนี่ย Gen Z มาในงานเราเยอะมากจากงานครั้งที่ผ่านมา เรียนจบแล้วสนใจอยากจะเป็นนายตัวเอง สามารถมาเลือกธุรกิจในงานนี้ได้ กลุ่มเกษียณ สมัยนี้เกษียณไม่ใช่อายุ 60 แล้ว บางคนอาจจะ 30 35 ทำงานมีประสบการณ์แล้วแต่อยากที่จะเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจก็มาเลือกช็อปธุรกิจนี้ในงาน อีกกลุ่มหนึ่งที่เยอะมากเลย กลุ่มเจ้าของธุรกิจกิจการ สมัยนี้เนี่ยเขาไม่ทำงานด้านเดียว ธุรกิจเดิมอาจจะโดน disrupt หรือว่าอยากจะมีอะไรที่จะเชื่อมโยงต่อยอดมาอัปเดตเทรนด์อัปเดตไอเดีย ธุรกิจที่เราคัดสรรมาในงาน เรามีธุรกิจที่เป็นรูปแบบมีหลายประเภท ไม่ต้องคิดเอง แล้วก็มีโมเดลการทำธุรกิจให้เรียบร้อยเรียกว่าธุรกิจแฟรนไชส์ซึ่งเราจะแบ่งโซนในเรื่องของการลงทุน ซึ่งในงานนี้มีตั้งแต่เงินลงทุนหลักหมื่น จนหลักหลายล้าน ทั้งหมดเนี้ยเขาคิดมาให้เรียบร้อย พูดคุยกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงในงานนี้ได้เลยค่ะ เรามีสัมมนาความรู้เรื่องของการทำธุรกิจกูรูจากมืออาชีพนำความรู้เป็นวิทยาทานให้เราเกิดไอเดียที่สำคัญเรามีโซน Business Matching ถ้าคนที่สนใจคุณสามารถนำสินค้าเข้ามาเพื่อจะ Matching ธุรกิจโซน Vending Machine ถือว่าเป็นเทรนด์ธุรกิจที่ใช้เงินทำงานตลอด 24 ชั่วโมง มีสินเชื่อเพื่อการลงทุนเพื่อการขยายกิจการธุรกิจต่อยอดจากธนาคารทั้งภาครัฐแล้วก็รัฐวิสาหกิจอีกมากมาย นอกจากนี้เรายังมีเวิร์กช็อปอาชีพสอนอาชีพให้กับทุกๆท่านเลย มีของที่ระลึกให้ในงานด้วย งาน Smart SME Expo วันที่ 4-7 กรกฎาคม Impact เมืองทองธานี ฮ7และฮ8ตลอด 4 วันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ และโอกาสจะเป็นของเราค่ะ